VISID PODCAST สวัสดีครับ ผมจะพาไปเที่ยวแคลิฟอร์เนียนะครับ รัฐที่ได้ชื่อว่าเที่ยวสนุกกินอร่อยไวน์รสเลิศ ไวน์ที่ขาดไม่ได้ในการไปเที่ยวครั้งนี้ก็คือ ผมจะพาพวกเราไปเที่ยว ซานตาบาบาร่าซิตี้นะครับ เมืองซานตาบาบาร่าแต่ที่จะไปจริงๆแล้วคือ pier ที่ชื่อว่า Stearns Wharf เป็น pier ที่มีอาหารดังคือ cioppino อาหารสตูปลาจากเมืองเจนัว แต่มาดัดแปลงเป็นอาหารซานฟรานซิสโก เสิร์ฟมาใน sourdough กับซุป clam chowder ที่ได้รางวัลของร้านอาหารกับ oyster shooter ที่เสิร์ฟมาใน cocktail sauce เหยาะวอดก้าหนึ่งช็อต กินกัน ในถ้วยที่เรียกว่า shooter แล้วก็ ติดตามด้วยชิมไวน์ที่ wine bar ของเมืองซานตาบาบาร่าใน Fisherman หรือ Stearns Wharf นะครับ เมืองนี้ตั้งอยู่ทาง ตอนกลางของฝั่งทะเลแคลิฟอร์เนียที่ชื่อว่า Central Coast จากลอสแอนเจลิสนั่งขับรถสายไฮเวย์หนึ่งศูนย์หนึ่งก็จะถึงเลย สายนี้ไม่พลาดนะครับ อยู่ไม่ไกลจากลอสแอนเจลิสไม่ถึงชั่วโมง ที่เราจะไปวันนี้ก็คือ Stearns Wharf เห็นไหมครับ สวยงามมาก เป็น pier ที่ยื่นไปในทะเลของมหาสมุทร แปซิฟิกครับ Welcome Welcome ครับ เราไป pier Stearns Wharf ที่ downtown ซานตาบาบาร่ากันเลยครับ ที่เห็นนี้ผมยืนอยู่ที่ pier Stearns Wharf นะครับ เราจะเห็นทิวทัศน์ของเมืองซานตาบาบาร่าที่ตั้งอยู่หลังเทือกเขานะครับ เป็นโหงวเฮ้งที่สำคัญมาก ด้านหลังติดกับภูเขาสูงตระหง่าน ด้านหน้าเป็นชายหาดสีขาวของทะเลมหาสมุทรแปซิฟิก ส่วนด้านหน้านั้นก็เป็นทะเล เป็นโหงวเฮ้งที่ดีมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมาก เป็นที่ตั้งของเมืองซานตาบาบาร่าหรือซานตาบาบาร่าซิตี้ เมืองนี้เป็นเมืองเอกของแขวง ซานตาบาบาร่า County ครับคำว่า County คือแขวงประกอบด้วยหลายเมืองซานตาบาบาร่าก็เป็นเมืองเอกและชื่อเดียวกันด้วย ร้านนี้คือ Trading Company นะครับ เป็น Old Wharf Trading Company ขายของที่ระลึก ไม่ว่าใครจะไปจะมาเนี่ยขาดไม่ได้ต้องแวะที่ร้านนี้ครับ ด้านหน้าของ museum คือ Aquarium Museum คือ พิพิธภัณฑ์ สมุทรศาสตร์จะมีธง สิบสอง เสานะครับตั้งเด่นเป็นสง่า สิบสอง เสาเนี่ยด้านซ้ายมือก็จะเป็นธงของประเทศทาง ยุโรปคือ นอร์เวย์สวีเดนสเปนนะครับ ส่วนสามธงสุดท้ายนั้นเป็นธงของสหรัฐอเมริกานะครับเห็นไหมครับธงกลางคือธงชาติประจำประเทศสหรัฐอเมริกาส่วนด้านซ้ายด้านขวาประกอบด้วยธงของรัฐแคลิฟอร์เนียด้านซ้ายเป็นธงดั้งเดิมคือ ดาวแดงกับหมี grizzly bear ด้วยคำขวัญว่า California Republic เป็นธง ดั้งเดิมเลยส่วนธงขวาเป็นธงล่าสุดของรัฐแคลิฟอร์เนียดาวแดงกับหมี grizzly bear ครับ Welcome Welcome ผมจะพาไปกินอาหารกลางวันนะครับที่ร้าน Longboard Skill ที่แปลว่ากระดานโต้คลื่น ร้านนี้ จะนั่งอยู่ชั้นล่าง ที่เป็นบาร์ก็ได้ หรือจะขึ้นไปชั้นดาดฟ้า นั่งรับลมชมวิว ได้อากาศสดชื่นทีเดียวนะครับ เป็นร้าน open air มองด้านหน้าก็เป็นทะเลของมหาสมุทรแปซิฟิก ด้านล่างก็จะเห็นรถวาวิ่งไปกับสวนทางกันจาก Stearns Wharf แล้วก็จะเห็นผู้คนเดินไปเดินมานะครับ ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ใครไปที่เมืองซานตาบาร่าขาดไม่ได้จะต้องไปแวะที่ Stearns Wharf ผมไปกินอาหารที่ร้าน Longboard Grill นะครับคือ clam chowder ที่เสิร์ฟมากับหอย littleneck แล้วก็ หอยเล็กๆนะครับหอยตลับเนี่ยสับมาเป็นชิ้นเล็กๆเคี่ยวกับ มันเทศหั่นเป็นลูกเต๋ากับ light cream ผสมไวน์ขาวนะครับ ตามด้วย Oyster Shooter ผสมวอดก้าหนึ่งช็อตเห็นไหมครับ วอดก้าหนึ่งช็อตผสมเพิ่มเป็นหอยนางรมที่ชื่อว่า Blue Point Oyster มาในแก้ว shooter กับ cocktail sauce เวลากินนะครับ รวดเดียวจบครับเคี้ยวให้แหลกละเอียดแล้วก็กลืนตบท้ายด้วยไวน์แดง Pinot Noir สไตล์ ของเมืองซานตาบาบาร่าเคาน์ตี้ เอ วี เอ ครับ เราไปชิมไวน์กันดีกว่าครับไปที่บาร์ที่ชื่อว่า Deep Sea ก็ตั้งอยู่ชั้นสองเหมือนกันเป็นชั้นดาดฟ้าต้องไต่บันไดขึ้นไปสูงทีเดียวนะครับร้านนี้เป็นของตระกูลที่ชื่อว่า Conway Family Wines นะครับเป็นบริษัท Conway Family Wine มาตั้งไวน์บาร์ชื่อว่า Deep Sea เป็นไวน์ที่สไตล์ของ Santa Barbara County เอ วา คือไวน์แดง Pinot Noir เห็นไหมครับสีสวยเป็นสีทับทิมสดใสกับไวน์แดงสไตล์โกดโดโลนที่ผลิตจากองุ่นซีราและก็เกรนาช อันนี้เป็นไวน์ของ Pinot Noir นะครับ สไตล์เบอร์กันดี และอีกแก้วหนึ่งที่ผมสั่งก็คือไวน์สไตล์โกตดูโลนจากองุ่นเซราผสมเกรนาสครับ ร้านบาร์ Deep Sea เนี่ย มีไวน์ให้เลือกหลายชนิดทั้งไวน์ขาว ไวน์โรเซ่และก็ไวน์แดงนะครับ ก็นำไวน์เนี่ยมาตั้งอยู่ใน shelf ติดกับกำแพง ใครสนใจก็ไปเดินชมได้เลย มีไวน์ขาว ไวน์โรเซ่ ไวน์แดง สไตล์เบอร์กันดี แล้วก็โกตดูโลนของฝรั่งเศสให้เลือกมากมาย ใครอยากนั่งข้างนอกร้านก็มาที่เก้าอี้นะครับ โต๊ะเก้าอี้ที่อยู่ติดกับ pier บนชั้นดาดฟ้านะครับ มองเห็นเมืองซานตาบาบาร่าชัดเจน Welcome Welcome ผมไปกิน Cioppino นะครับ ผมจะพาไปกินอาหารจานเอกที่ชื่อว่า Cioppino ที่ร้าน Shellfish Company นะครับ เป็นร้านอาหารสไตล์ซีฟู้ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาหารที่ผมสั่งเนี่ย ผมรอมานานแล้ว แล้วก็เคยชิมแล้วที่เมืองซานฟรานซิสโก มาที่ซานตาบาบาร่าก็ขาดไม่ได้นะครับ ร้านนี้จะมีเมนู Catch of the Day บอกป้ายใหญ่เลยนะครับ ให้เลือกกินซีฟู้ดที่เขาจับมาได้เป็นประจำวัน จะนั่งข้างล่างก็ได้นะครับ หรือจะนั่งด้านนอก ผมเลือกที่นั่งโต๊ะข้างนอก นอกร้านนะครับ รับลมเย็นของทะเลมหาสมุทรแปซิฟิก สั่ง Cioppino นะครับ มากินเป็นอาหารจานเอกของร้านนี้นะครับ เมนูของร้านนี้คือร้าน Shellfish Company เมนูที่ผมสั่งก็คือ Cioppino เห็นไหมครับที่ผมวงกลมไม่เห็น เป็นสไตล์อาหารของ ดั้งเดิมเลยมาจากเมืองเจนัวทางตอนเหนือของประเทศอิตาลี ดั้งเดิมคือเป็นสตูปลา แต่พอมาถึงที่ซานฟรานซิสโกกะลาสีเมือง เจนัวเนี่ยอพยพมาอยู่ที่ซานฟราน ก็เลยดัดแปลงอาหารจานนี้เป็นสไตล์ของเมืองซานฟรานซิสโก โดยใส่นอกจากเป็นสตูปลาแล้วก็ยังผสมซีฟู้ดอีกหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอย หอยตลับ นะครับ มากันครบเลย ก้ามปูก้ามใหญ่ก็ใส่มาด้วย ผสมเครื่องเทศสมุนไพรของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน หอมกลุ่นจมูกนะครับ ผมเลือกที่นั่งนอกร้านนะครับ เป็น open air สั่งอาหารเมนูที่ชื่อว่า Cioppino แล้วก็สั่งไวน์แดงมา pairing เห็นไหมครับ ไวน์แดงแก้วนี้จากองุ่น Pinot Noir อาหารจานนี้ที่ผมสั่งคือ Cioppino เนี่ย ราคาจานละกลมๆเลยนะครับ จานละ สามสิบ เหรียญ เสิร์ฟมาในขนมปัง sourdough bread bowl คือขนมปังติดเปรี้ยวสไตล์ที่ดังที่สุดของเมืองซานฟราน เป็น sourdough เจาะไส้ในออกแล้วก็ใส่ ซีฟู้ดสตูซีฟู้ด Cioppino เข้าไป เห็นไหมครับ มีฝาปิด น้ำซอสนี่เข้มข้นมากเลย ขาดไม่ได้ของอาหารจานนี้ก็คือเขาผสมมากับซอสมะเขือเทศ จึงเป็นสไตล์ที่ดัดแปลงมาจากเมืองเจนัวจากสตูปา ที่ชื่อว่า ชัปปิน ชัปปินนี่เป็นชื่อดั้งเดิมนะครับของเมืองเจนัว พอมาถึงซานฟรานก็เป็นชัปปิโน อันที่เห็นนี่ก็คือกุ้งหอยปูปลาที่ใส่มานะครับ มีหอยหลายอย่าง cherry stone littleneck หอยแมงภู่ หอยตลับ ก้ามปู stone crab claw snow crab claw ใส่กันมารวมทั้งปลาที่เป็นปลาของ local นะครับ ก็คืออาจจะเป็นปลากระพง นะครับ หรือ halibut น้ำซอสนี่เข้มข้นเลย เห็นไหมครับโอ้อย่าดูนะครับ ผมฟาดเรียบเลย <laughs> ไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลยแม้แต่น้ำซุปนะครับ อันนี้ให้ดูว่าของจริง เอาละครับ จบการท่องเที่ยว Stearns Wharf ที่เมืองซานตาบาบาร่าแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับจาก VISID PODCAST บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ